เฮ้ยเฮ้ยแดงมาเฮ้ยแดงไม่โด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 อะไรมันโจ
เฮ้ยแดงไปทุกคน ไอ้เลยตัวแดงก้าวบอลไม่มีอาการเลย
ตัวแดงก้าวบอลไม่มีอาการแต่ไม่โดนะ
บอกปีราคาต่อว่าต่อก็ไม่สู้เลยไม่เอาอาการเลยนะ
ดำต่อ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 ซ่องไม้ซ่องไม้ดำต่อกันตัวดำไม่โดตัวแดงไม่โดนะแดงไม่โดนะแดงไม่โดนะ
ต้องมานะต้องมานะต้องมานะ ตัวแดงไม่มีอาการเอาหัวเลยสู้หัวเลยนะ
ตัวแดงไม่เอาหัวเลยนะแดงไม่เอาหัวเลยนะ ไม่ต่อว่าที่ไม่ต่อว่าที่ไม่ต่อว่าที่
ไม่ต่อว่าต่อเข้าที่นะ ตัวแดงอาการไม่สู้เลยนะ
ตัวดำตัวแดงไม่ต่อว่าที่นะแดงไม่ต่อว่าที่นะ
แต่ แต่ถ้าเป็นผมชุดนี้นะผมว่าลองไว้ก่อนดีว่า เพราะว่าถ้าตัวแดงไม่สู้คือไม่ต่อว่าเลยแต่ถ้าตัวแดงคุณตั้งขึ้นตั้งขึ้นราคาขึ้นหนึ่งบุบเน่
ต่อไม่ต่อครับต่อไม่ต่อ เฮ้ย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  ต่อไม่ต่อครับต่อไม่ต่อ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  ไอแดงป้าเบียวิ่งไปแดงป้าเบียวิ่งไป โจไม่โจต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อแต่มึงไม่โจมึงป้าเบียรอดไอแดง
ตัวแดงไม่ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยเมื่อเมื่อนะผม
เบ้อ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 จะไม่รอดเฮ้ย เบ้อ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 
เมื่อนะเมื่อนะเมื่อนะตัวแดงมาการไม่เอาเลยเลย
หน้าที่เดียวครับหน้าที่เดียวครับซับเบอร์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 หน้าที่เดียวหน้าที่เดียว